ข้าขอนบชนกคุณ ชนนีเป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลบุญ ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชนกคุณ ชนนีคือภูผา ใหญ่พื้นพสุนธรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทน จะสนองคุณานัน แท้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมนะลูก